สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะฮะที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาสอนนะฮะ การหาจุดเข้าจุดออกนะฮะที่มีโอกาส ถูกต้องแม่นยำ ครับ โดยใช้เทรนไลน์และแนวรับแนวต้านนะครับผม ซึ่งก็ ค่อนข้างจะแม่นนะครับ ส่วนตัวก็ใช้วิธีนี้แหละนะฮะที่ ทำกำไรนะครับวันละ 1-2% นะครับเก็บไปเรื่อยๆก็ 100% นะฮะไม่รีบไม่รีบ <laughs> โอเคนะครับ ก็อย่างนี้ก็คือ นะครับผมก็จะลากเส้นเทรนไลน์นะครับมาก่อน swap นี่นะฮะ เทรนไลน์ ถ้า เพื่อนๆนะครับยัง ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเทรนไลน์นะครับให้ลองไปศึกษา trend line pattern ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น wave ครับฟึบฟึบฟึบเนี่ยฮะลักษณะ ครับแล้วก็แนวรับแนวต้าน นะครับ ครับปรากฏว่า ตอนนี้นะฮะราคาก็ เหมือนจะอยู่ในโซนนะฮะ แนวรับแนวต้าน ก็คือแค่นี้ก็สามารถที่เราจะทำการซื้อขายได้แล้วนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะฮะ 100% นะครับ แต่ว่า มันน่าจะชน แนวต้านแล้วนะครับ ก็ มีความเป็นไปได้ว่ามันจะลงนะฮะ เราอาจจะเปิด ตัวช่วยนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเตอร์ ครับผมจะเลือกเปิด Sto มาช่วยนะครับปั๊บ นี่ จะเห็นว่าอยู่ในโซนของ นะครับ Overbought นี่ครับจุดนี้ มีแนวโน้มว่าจะลงจริงๆครับเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะลงจริง ผมก็ sell เลยนะฮะ โอเค พอเรา sell เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราตัดสินใจได้แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับคือ stop loss นะฮะ แล้วก็ take profit นะครับ ซึ่งผมจะตั้งให้ stop loss นะฮะ เป็น ประมาณสัก300ฮะ แต่ว่า take profit นี่ต้องมากกว่า stop loss เท่าตัวนะครับสมมติ ถ้าเกิด stop loss 150นะฮะ take profit ก็ต้อง300ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ถามว่าแม่นไหม แม่นครับ ใช้แค่ Sto กับ trend line ครับ แล้วก็แนวรับแนวต้าน 3 อย่างแค่นี้ก็ทำกำไรได้แล้วครับ อย่างง่ายดายนะฮะ ทุกวันแน่นอนนะครับ ลองซื้อสัก10คู่ดูสิครับ ยังไงก็ได้ครับวันต่อวัน ถึงอันนี้ถูกอันเดียวใช่ไหมครับ อีก2อัน ไม่ถูกก็ได้คืนเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการหาจุดเข้าจุดออกด้วยเทรนไลน์ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับกรุณากด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ